ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หมอนีน่าแม่นๆนะคะ จะรีวิว ผลิตภัณฑ์ความงามแบรนด์สวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ขอแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะ ตัวนี้เรา มีโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์นะคะ ในราคาไม่แพง คุณหมอจัดโปรโมชั่นนะคะ ช่วงเดือน กันยายนนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ4ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็น บรรจุภัณฑ์ด้านในเราจะซีลไว้นะคะ คือคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ4ชิ้นเราแถมฟรี1ชิ้น แล้วก็จะส่งสินค้าฟรีทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คือสเต็มเซลล์เนี่ยจะมีประโยชน์นะคะทำให้หน้าเราเด้งกระชับใสนะคะ แล้วก็มีน้ำมีนวลนะคะ ช่วยยกกระชับชะลอความแก่ด้วยสำหรับผู้ที่มี ผิวแห้งนะคะ เป็นฝ้ากระริ้วรอยเนี่ยเราจะบำรุงล้ำลึกนะคะ ตรงนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ เซตฝ้ากระจายนะคะ ตัวนี้สำหรับโปรเดือนกันยายนนะคะ เราจะแจกฟรีให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็น สบู่กูต้าฟรี2ก้อนนะคะ ในชุดนี้ราคาสุดประหยัดนะคะ แล้วก็มีบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ รีบๆโทรมาสั่งจองกันนะคะ คือเน้นที่ว่าคนที่ตัวดำอยากหน้าขาวนะคะ ก็มีน้ำมีนวลมีออร่าด้วยนะคะ มาใช้เซตนี้กันเลยนะคะ คุ้มจริงๆค่ะ เซตเนี้ยเราใช้กันนะคะ ก็ประมาณ2เดือนนะคะ คือ2เดือนรับรองว่าหน้าคุณจะ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลมีออร่าดูดีเนี่ยนะคะในหนึ่งเซตนี้นะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ แล้วเราก็ยังมีเป็นผลิตภัณฑ์นะคะนำเข้าต่างๆแบรนด์เนมนะคะ มีโฟลิปสติกนะคะจับคู่กันนะคะในราคาประหยัดนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ1แถม1นะคะ เป็นตัวแป้งนี่นะคะ เราก็จัดแคมเปญ1แถม1นะสินค้าเราก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะคะ ที่เปิดตัวนี้ก็จะเป็นลิปสติกด้วยนะคะ จะมีลิปสติกนำเข้าจากต่างประเทศตัวนี้นะคะ คือจะใช้สำหรับ เป็นลิปสติกที่ทำให้บำรุงริมฝีปากด้วยนะคะแล้วก็จะมีแบรนด์ต่างๆมากมายนะคะ จะมีเป็นดินสอเขียนขอบปากนะคะ แบรนด์เคอรี่ด้วยนะคะ เขียนขอบปากให้ตัดเส้นให้คมชัดนะคะ ตัวนี้ก็คุณหมอก็ขอแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ คือลองใช้แล้วนะคะ คือตัวสีเนี่ย จะเป็นด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะมีแบบแพ็กเกจนะคะ จะมีทุกสีให้ท่านเลือกเลยนะคะ คุณลูกค้าเข้าไปได้ที่หน้าเว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะ หรือคุณลูกค้าโทรมานะคะ ที่เบอร์ 063-1650695 นะคะ 063-165-0695 เราก็มีเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตานะคะเราก็มีสินค้าหลากหลายนะคะแบรนด์เนมหลากหลายยี่ห้อตัวนี้นะคะเป็นเมจิไว้เขียนขอบตานะก็จะดีกว่าดินสอนะเป็นเมจิแล้วก็เปิดตัวเป็น ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะก็เป็น snail นะคะตัวนี้เป็นมาร์คหอยทาก snail นะคะเราก็ใช้นะคะ มาร์คทิ้งไว้นะคะ1กล่องเนี่ยเราจะใช้ได้ประมาณสัก10ชิ้นนะคะเราก็มาร์คทิ้งไว้นะคะเป็นเวลาสัก1เดือนเนี่ยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์1กล่องนะคะรับรองว่าคุณจะมีน้ำมีนวลมีออร่าเปล่งปลั่งดูดีนะคะใน1เซตนะคะนอกจากการบำรุงที่ล้ำลึกนะคะคุณหมอก็ขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์นี้เลยนะคะทำให้เราดูดีมีน้ำมีนวลมี V-shape ด้วยและผิวเราก็ได้รูปด้วยนะคะสำหรับมาร์ค snail หอยทากแล้วนะคะนำเข้าจากเกาหลีนะคะก็ตอนนี้สินค้ากำลังอัปเดตลงเว็บไซต์นะคะโทรที่เข้าไปดู www ภาษาไทยนะคะสวยๆ .com ภาษาไทยแล้วก็เข้าไปเลยนะคะขอฝากผลิตภัณฑ์ แบรนด์ความงามสวยๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะก็สั่งซื้อได้ที่ LINE แอปพลิเคชันด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ